สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพฤษภจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Page of Wands นะครับหรือเด็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับคนคนหนึ่งที่เคยพยายามทำอะไรเป็นเต็มที่แล้วอะแล้วเหมือนกับเขาผ่านเหตุการณ์ที่มัน เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับผ่านการผจญภัยผ่านเหตุการณ์ที่มันแสนสาหัสมาฉันไพ่เด็กถือไม้เท้าใบนี้ขอทำนายเลยว่าชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ยเหมือนดวงคุณยังเหมือนกับเป็นคนที่ยังตั้งใจทำอะไรรักใครเนี่ยรักจริงมุ่งมั่นในเรื่องของความรักพยายามเต็มที่แล้วไพ่ก็เลยบอกว่าเหมือนกับคุณอาจจะผ่านปัญหามาเยอะหรือใครจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ความรักเรื่องความเจ็บปวดเรื่องความเสียใจอะแต่ชาวราศีพฤษภหลายท่านก็เหมือนกับผู้หญิงคนนี้เลยที่ถือไม้เท้าอยู่ในมือคือคนที่ยังตั้งใจรักตั้งใจมั่นคงเลือกใครแล้วรักใครแล้วเนี่ยก็เหมือนกับทำเต็มที่มาโดยตลอดฉันไพ่ใบนี้เป็นเสมือนกับการที่คุณผ่านเหตุการณ์แย่ๆมาใครอาจจะเหมือนกับผ่านความรักผ่านความเจ็บปวดมาเยอะหรืออาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่มุ่งมั่น เป็นคนที่รักใครยากแต่เวลารักก็รักมากฉันเด็กถือไม้เท้าใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีพฤษภหรือความรักของคุณเนี่ยมีความรู้สึกที่เหมือนกับยังมีคนที่เขาสนใจยังมีคนเขาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พยายามทำเพื่อเขามากแค่ไหนหรืออดทนต่อสู้กับเขามากแค่ไหนไม่ว่าจะมีอุปสรรคไม่ว่าจะมีปัญหากันกี่ครั้งก็ตามแต่ชาวราศีพฤษภหลายท่านเหมือนคนคนหนึ่งที่เวลามีปัญหาเรื่องอุปสรรคเนี่ยคุณพยายามทำเต็มที่มาตลอดคุณพยายามต่อสู้มาตลอดคุณเหมือนกับคนที่รักเต็มที่แล้วทำดีที่สุดแล้วอะนะครับเพราะฉะนั้นเด็กถือไม้เท้าใบนี้ขอทำนายเลยว่าชาวราศีพฤษภในกรกฎาคม ไม่ว่าคุณจะเลิกลาคนรักหรือมีความสุขหรือโสดอยู่ตอนนี้ขอทำนายเลยว่าคุณทำดีที่สุดแล้วคุณทำเต็มที่และการที่เหมือนกับ รางวัลของคนที่ เขาเรียกว่าอะไรรางวัลของคนที่ต่อสู้รางวัลของคนที่อดเหมือนกับอดทนพยายามนะครับฉันเด็กถือไม้เท้าขอทำนายแบบนี้ว่าความรักของชาวราศีพฤษภสำหรับคนโสดเนี่ยมีใครมากมายที่เขายังเห็นความตั้งใจยังมีเส้นทางมากมายที่ให้คุณเดินต่อไปหรือใครก็ตามมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยทำนายเลยว่าเหมือนกับคุณพยายามทำเต็มที่แล้วตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณอาจจะเหมือนกับกลับมาโฟกัสด้านหน้ากลับมาเดินทางผ่านปัญหาตรงนี้ไปนะครับกลับมาต่อสู้ด้วยตัวของเราเองกลับมายืนด้วยขาของเราเองแม้ว่าจะต้องเจ็บปวดแม้ว่าจะเหมือนกับยืนแทบไม่ไหวอะแม้ว่าจะกำลังร้องไห้หรือเสียใจหรือมีปัญหาความรักอยู่เนี่ยแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าไม่ไหวต้องไหวอะนะครับไม่ไหวบอกไหวนั่นเองฉันไพ่ใบต่อมาทำไมถึงเป็นอย่างนั้น Two of Cups ครับหรือไพ่สองถ้วยทำนายความรักของชาวราศีพฤษภท่านเลยว่าคุณเหมือนกับคนที่เหมือนกับสองถ้วยอะ หมายความว่าคนคนเดียวกันหรือคนที่มันรู้สึกความรักให้ใครสักคนหนึ่งไปแล้วอะก็รักไปทั้งหัวใจอะแต่เห็นไหมครับดวงจันทร์คุณเคยเชื่อมั่นในความรักคุณเคยเชื่อมั่นในคู่ของคุณฉันไพ่สองถ้วยเป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีพฤษภที่คุณเชื่อมั่นในความรักคุณเชื่อมั่นในรักแท้แล้วคุณทำไปด้วยหัวใจแล้วอะก็เลยเป็นเสมือนกับคนรักของคุณเขารู้นะครับว่าคุณเนี่ยเคยรักเขาแค่ไหน เขารู้ว่าคุณสองคนเคยมีหัวใจที่เชื่อมโยงกันเคยมีความสุขด้วยกันเคยมีวันเวลาดีๆด้วยกันใครหลายคนอาจจะเคยทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเคยนั่งกินข้าวเคยนั่งสบตาเคยจับมือกันเคยอยู่ด้วยกันแบบสองคนมาก่อนเคยรักกันแค่สองคนน่ะเคยมีความสุขความเข้าใจหรือมองเป็นคู่กันมาก่อน แต่ไพ่สองถ้วยใบนี้เหมือนกับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะดวงจันทร์เห็นไหมครับเราทำจนเหมือนกับมันเห็นแสงสว่างเราทำจนเหมือนกับเต็มที่ไปแล้วอะแล้วเรารู้สึกเหมือนกับไพ่สองถ้วยชาวราศีพฤษภท่านอาจจะรู้สึกเหมือนกับเป็นโลกใบเดียวกันคิดจะแต่งงานกับเขาด้วยซ้ำคิดว่าเขาเป็นคู่ครองด้วยซ้ำอะแต่พอมีปัญหาเนี่ยคุณอาจจะเหมือนกับคนคนเดียวที่ต่อสู้มาตลอดหรือพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวอะก็เลยขอเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Cup หรือไพ่แปดถ้วยครับทำนายความรักของชาวราศีพฤษภท่านเลยว่าเหมือนกับคุณตัดสินใจที่จะเหมือนกับรักนะแต่เหมือนกับดวงจันทร์น่ะอย่างที่บอกไปเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดเริ่มรู้สึกความเสียใจเนี่ยก็เหมือนกับปล่อยวางความรักนี้ไปอะเพราะคิดว่าถ้าเกิดเราปล่อยวางไปหรือว่าเดินออกมาเนี่ยถ้าเกิดเขารักเราจริงเนี่ยยังไงเขาก็จะหวนคืนยังไงมันก็จะเหมือนกับหวนกลับมาแต่ไพ่แปดถ้วย2ถ้วยและเด็กถือไม้เท้าใบนี้ทำนายเลยว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยคุณคงรู้สึกเหมือนกับเราไม่อยากจะกลับไปเจ็บนะครับไม่อยากกลับไปเสียใจเพราะเรามอบรักแท้เขาไปแล้วไม่มีวันที่จะหวนคืนนะ ฉันไพ่แปดถ้วยหมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับรักคนนึงมากๆเลยนะแต่มันเจ็บ ที่ไม่กลับไปเนี่ยก็เพราะเหมือนกับไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีกหรือไม่อยากกลับไปเสียใจแต่ถามว่ารักไหมรักมากรักสุดหัวใจเลยมองเขาเป็นคู่ชีวิต นะครับจำเวลาที่เราเคยรักกันจำคำพูดที่เราเคยบอกว่ารักกันได้จำสิ่งดีที่คุณสองคนเชื่อมโยงต่อกันได้ด้วยฉันไพ่สองถ้วยใบนี้ขอทำนายเลยว่าคนรักของคุณกับชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณสองคนเป็นเสมือนกับคนที่ยังรักกันนะแต่ชาวราศีพฤษภหลายท่านเหมือนกับไม่อยากจะมีวันหวนคืนไม่อยากจะกลับไปอีกอย่าถามเลยว่าคาใดคุณจะกลับไปอย่าถามเลยว่าเราจะกลับไปอีกหรือเปล่าเพราะไพ่แปดถ้วยหมายความว่าการที่เราเดินออกมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเราเหมือนกับปล่อยวางความรักนี้ไปแล้ว แม้ว่าจะรักมากแค่ไหนแต่เหมือนกับมันเจ็บมันต้องเดินออกมานะครับด้วยความเหงาด้วยความทรมานด้วยความเจ็บปวดนั่นเองเพราะเด็กถือไม้เท้าหมายความว่าเขาอาจจะไปสนใจคนอื่นมากกว่านะครับหรือทะเลาะกันเรื่องอารมณ์หรือถูกทำร้ายอยู่บ่อยครั้งหรือเหมือนกับเราต่อสู้เต็มที่แล้วอะเราพยายามทำดีที่สุดแล้วอะนั่นเองครับ ฉันไพ่ใบนี้ครับทำนายเลยว่าถ้าเกิดใครนะครับเลิกลาคนรักไปไม่เกิน8เดือนแล้วตัดสินใจที่เป็นอย่างนี้หรือปล่อยวางหรือนิ่งเฉยหรือออกมาเนี่ยมีไพ่บางสิ่งบางอย่างที่เป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Emperor ครับ The Emperor หมายความว่าอะไรคนคนหนึ่งเขาเหมือนกับคนที่ยังมองหาคุณอยู่ยังหึงหวงยังต้องการยังอยากจะให้คุณเนี่ยแคร์เขายังอยากให้คุณเนี่ยอยู่ตรงนี้อดทนต่อเขาอยู่ ฉัน Emperor ขอทำนายแบบนี้เลยว่าคนคนนี้เขาเคยเป็นคนที่อบอุ่นกับคุณมากเลยเคยเป็นคนที่เคยปกป้องเคยสัญญาว่าจะปกป้องคุณเคยสัญญาว่าจะรักคุณเคยสัญญาว่าจะดูแลคุณไม่ทำให้คุณเสียใจอ่ะหรืออาจจะเป็นเหมือนกับ Emperor เป็นคนที่เคยอบอุ่นเคยดูแลทำให้คุณเชื่อมั่นในเขามาก่อนเห็นไหมครับว่าเขาคือเป็นคนที่เป็นคู่ชีวิตเราหรือเป็นคนที่ดูแลหรือปกป้องเราได้อ่ะ ฉัน Emperor ขอทำนายแบบนี้ว่าคนคนนี้เคยเป็นคนที่ดีกับคุณแต่พอคุณเลือกเดินจากไปไม่เกิน8เดือนถ้าเกิดเลิกลาไปไม่เกิน8เดือนเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายความว่าเขายังคงต้องการให้คุณกลับไป เขายังคงมองหาคุณและ7ไม้เท้าเห็นไหมครับเขากลับมาต่อสู้กลับมา7ไม้เท้ากลับมาแล้วรู้สึกถึงปัญหาที่เขาไม่มีคุณเลยอ่ะ ฉันทำนายแบบนี้เลยว่าพอ7ไม้เท้าเนี่ยคนของชาวราศีพฤษภพอเสียคุณไปถ้าเกิดเลิกราไปไม่เกิน 7-8 เดือนเขาจะกลับมารู้สึกว่าอยากจะได้คุณกลับมาเหมือนกับอยากจะได้คุณกลับไปรู้สึกถึงปัญหาที่ขาดคุณไปรู้สึกถึงชีวิตที่ขาดคุณไปอ่ะไม่เหมือนกับเขาเองก็มีปัญหาเข้ามาเขาเองก็เหมือนกับไม่มีใครอยู่สู้กับเขาไม่มีใครอยู่ต่อสู้อยู่ทนกับเขาหรือเข้าใจเขาหรือรักเขามากที่สุดหรือทนกับเขามากที่สุดเท่ากับคุณนั่นเอง ฉันทำนายเลยว่าใครถ้าก็ตามเมื่อเกิดเรื่องราวคนรักไปไม่เกิน 7-8 เดือนจะมีการกลับมาต่อสู้จะมีการกลับมาพยายามเข้ามาหาคุณอีกจะมีการกลับมากักคุณเอาไว้จะมีการกลับมาเหมือนกับต้องการให้คุณกลับไปแก้ไขต้องการให้คุณกลับไปอดทนกับเขาต้องการให้คุณกลับไปทนอยู่กับปัญหาที่เขาทำไว้กับคุณ นั่นเองเหมือนเขารักคุณแต่ไม่ได้รู้ว่าต้องดูแลคุณยังไงเหมือนเขารักคุณแต่ไม่รู้วิธีรักษา นะครับใครหลายคนเป็นแบบนี้เลยเพราะจะมีปัญหาบางอย่างที่มาแทรกกลาง เรื่องอารมณ์บ้างเรื่องการมีคนอื่นบ้างเรื่องการทิ้งไว้กลางทางบ้างแต่ถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน8เดือนเนี่ยผมทำนายเลยนะว่าไพ่8ถ้วย7ไม้เท้าทำนายว่าชาวราศีพฤษภท่านจะเหมือนกับทรมานหน่อยที่เหมือนกับต้องห้ามตัวเองเนี่ยไม่ให้รักเขาต้องห้ามตัวเองให้ต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองว่าอย่าทักเขาไปนะอย่ากลับไปนะทั้งที่อยากจะกลับไปทั้งที่รักเขาอยู่อะแต่ไพ่8ถ้วยหมายความว่าจะถามเลยว่าคาใดเราจะกลับไปเหมือนกับเราไม่มีวันหวนคืนแล้วอะ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน8เดือนนะครับเลิกรากันไปไม่มีการติดต่อเลยเนี่ยทำนายว่าคุณหลุดพ้นแล้วทำนายว่าคุณไม่กลับไปแล้วไม่มีวันหวนคืนแล้วเพราะมันเจ็บจนทนไม่ไหวเพราะมันเสียใจเพราะมอบรักแท้ให้กับใครสักคนหนึ่งไปแล้วอะ เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกราคนรักไปเกิน8เดือนภายในเวลาช่วงนี้ตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปคุณเริ่มกลับมายืนหนึ่งคุณเริ่มกลับมายืนด้วยขาของตัวเองได้แล้ว นะครับคุณเริ่มกลับมาต่อสู้กับตัวเองได้แล้วคุณเริ่มกลับมาเข้มแข็งกลับมาอยู่คนเดียวกลับมาแก้ปัญหาตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเก่า เหมือนกับที่เราไม่เคยรักกันเหมือนกับที่เราเหมือนกับไปอยู่เหมือนกับที่เราเคยเป็นก่อนที่รู้จักกันนะครับและทำนายเร็วไพ่เด็กถือไม้เท้าเข้ามาครับ ทำนายความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านว่าเริ่มมีความสุขเริ่มมีคนเข้ามาสนใจเริ่มมีคนต้องการคุณมากมายเลยในวันที่คุณหลุดพ้นในวันที่คุณ ไม่หวนคืนในวันที่คุณอาจจะเหมือนกับไม่กลับไปแล้วอะมีไพ่เด็กถือไม้เท้าหมายความว่ามีคนเข้ามาสนใจคุณมากมายต้องการคุณคุณเริ่มมองเห็นสิ่งดีๆคุณเริ่มมีความสุขหรือคุณอาจจะเหมือนกับเริ่มมองเห็นหนทางที่ตัวเองต้องการที่ตัวเองรู้สึกว่าเลือกได้ นะครับ ไพ่ขึ้นมา Emperor ทำนายว่ามีโอกาสเจอความรักจากคนที่ เข้ามาปกป้องเข้ามาดูแลเข้ามาต้องการคุณจริงๆอยากจะเป็นครอบครัวคุณจริงๆอยากจะรักษาคุณจริงๆเห็นคุณค่าคุณจริงๆไม่ใช่แรกๆก็ดีแต่หลังเปลี่ยนไปอ่ะหรือไพ่ Emperor วันนี้ขอทำนายได้ว่ามีโอกาสได้พบเจอความรักจากการเดินทางจากการทำงานนะครับหรือจากคนที่เข้ามาเมตตาเราอุปถัมภ์อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับหรือเด็กกว่าก็ได้นะ แต่พบเจอจากการเดินทางการทำงานหรือโซเชียลหรือการที่คุณหลุดพ้นเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีกว่าใครหลายคนจะพบเจอความที่อุปถัมภ์แล้วหรือเจอความรักที่อบอุ่น King of Cup ผู้ชายที่แสนดีแล้วเพราะคนที่คุณต้องการเนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบนี้เลยคือ King of Cup เข้ามาครับ ทำนายในความรักของชาวราศีพฤษภหลายท่านเนี่ย คนรักของคุณเนี่ยเขาเคยเป็นคนที่อบอุ่นมากเลยเคยเป็นคนที่ใจเย็นใจดีเมตตาอุปถัมภ์เราแคร์เรามากๆเลยอยากจะรักเราไปตลอดชีวิตอยากจะแต่งงานสร้างครอบครัวกับเราด้วยซ้ำหรือใครหลายๆคนอาจจะมีการแต่งงานกับเขาแล้วอะ ก็เลยทำนายว่าคนคนนี้สุดท้ายเขาอาจจะทำอะไรไปด้วยอารมณ์อาจจะไม่ได้แคร์คุณอาจจะไม่รู้วิธีรักษาคุณแต่ท้ายที่สุดพอจะเสียคุณไปเนี่ยเจ็ดไม้เท้ากับ King of Cup คนคนนั้นจะกลับมาต่อสู้จะกลับมาเปลี่ยนตัวเองจะกลับมาพยายามเข้าหาคุณหรือรักษาคุณไว้ถ้าเขาคิดว่าคุณเนี่ยคือรักแท้ของเขาอะ ฉันทำนายถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน 7-8 เดือนจะมีการกลับมารักษากลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักแท้กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมาทำดีกับคุณกลับมาเข้าใจความรักว่านี่คนที่รักเขาเพราะรักแท้ที่คุณมอบให้กับเขาไปหรือเพราะเราคู่กันเพราะคุณสองคนยังเป็นคู่กันอยู่ นั่นเองเขาจะคิดได้ในวันที่จะเสียคุณไปนั่นแหละแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปเกิน 7-8 เดือนผมทำนายเลยว่าคุณจะเจอความรักที่เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่กว่าพบเจอความรักที่อบอุ่นกว่าพบเจอความรักที่เข้าใจกว่าพบเจอคนดีๆเข้ามาที่เหมือนกับคนที่ใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคบแล้วรู้สึกเหมือนกับไม่ได้รับความเมตตาใส่ใจอะนะครับการดูแลใจการรักษาแผลใจหรือคุณจะพบเจอคนที่ดีกว่าคนที่ทำดีแรกๆแต่ไม่ใช่ตัวตนของเขาอะ เดินพบเจอการที่เหมือนกับหลุดพ้นจากคนที่ใจร้ายไปเจอคนที่เปลี่ยนแปลงความรักเช่นคนที่เห็นคุณค่าเข้ามาทำสิ่งดีให้กับคุณอุปถัมภ์เมตตาจิตใจดีอบอุ่นนั่นเอง นะครับ ทำนายสำหรับคนที่เลิกลาคนรักไปเกิน 7-8 เดือนหรือโสดอยู่นะครับมาดูไพ่ของชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมแล้วก็การแนะนำกันไพ่ใบนี้ขึ้นมาแนะนำคือไพ่ Four of Swords นะครับหรือไพ่สี่ดาบใครหลายคนเหมือนกับไพ่สี่ดาบเลยมันเจ็บจนเหมือนกับเราขอหยุดพักขอเบรกอะไพ่ใบนี้ก็เลยบอกว่าเหมือนกับตอนนี้คุณอาจจะเหมือนกับตัดสินใจที่จะปล่อยวางและนิ่งเฉยและหยุดพยายามแล้วเพราะเหมือนกับเรารักเขาฝ่ายเดียวเราพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวเราเอาความรักไปให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวอะหรืออาจจะทำอะไรไปแล้วเหมือนกับเขาอาจจะไม่ต้องการมันตอนนี้ก็เลยขอหยุดพักขอเบรกขอปล่อยวางความรักนี้ไปและอย่าถามเลยว่าจะกลับไปเมื่อไหร่หรืออย่าถามเลยว่าจะหวนคืนไปหรือเปล่าเพราะไพ่สี่ดาบเหมือนกับคุณอาจจะเหมือนกับขอพักขอเวลาสักพักขอให้เหมือนกับให้เจ็บให้มันหายเจ็บก่อนอะขอนั่งสมาธิขออยู่กับตัวเองขอนั่งอยู่แบบสงบหรือการพักกายพักใจเพราะเจ็บมามากแล้วอะหรืออยู่กับปัญหาที่ถูกทำร้ายมาบ่อยครั้งแล้วอะใครหลายคนจะรักเขามานานเลยนะหลายปีมากๆเลยหรือคบกับเขามาหลายปี2ปี4ปีก็มีหรือ1เดือนเกิน4เดือนแน่นอนอะนะครับเพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่เหมือนกับเราคบกันมาตั้งนานเราเลยอาจจะเหมือนกับขอหยุดพักเพื่อดูว่าเขาเนี่ยจะรักเราหรือเปล่าหรือเห็นความรักแท้ของเราหรือเปล่า นะครับไพ่ใบนี้ก็เลยนำชาวราศีพฤษภท่านว่าหยุดก่อน หยุดพักก่อนถ้าเกิดเราไม่ไหวอ่ะอย่าเพิ่งฝืนตัวเองนะครับให้เหมือนกับลองหยุดลองเหมือนกับนิ่งๆลองนั่งสมาธิลองทำจิตใจให้สงบลองพักกายพักใจก่อนแล้วค่อยกลับไปสู้ใหม่ถ้าเกิดเราสู้ไหวนะแต่เกิดสู้ไม่ไหวเนี่ยเราอย่ากลับไปอีกเลยอย่ากลับไปหวนคืนเลยถ้าเกิดเรารักเขาแต่เขาไม่ได้รักเราอะ ฉันไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Knight of Pentacles ครับ ทำนายว่าคนคนนี้เขารู้นะครับว่าคุณเนี่ยดีกับเขามากแค่ไหนอะก็เลยมี Knight of Pentacles เข้ามา ความรักของชาวราศีพฤษภมีใครสักคนหนึ่งเขาเห็นคุณค่าคุณอยู่แล้ว ก็เลยทำนายว่าคนคนนี้เขารู้นะครับว่าคุณดี คุณทำอะไรเพื่อเขาบ้าง คุณพยายามรักษาเขาไว้แค่ไหนอะแต่มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหยุด มันถึงเวลาที่ชาวราศีพฤษภต้องนิ่งบ้างแล้ว เพื่อดูว่าคนคนนี้จะเข้ามาหรือเปล่า จะเข้ามาทำสิ่งดี จะเข้ามาเห็นคุณค่าเราหรือเปล่า นะครับ ซึ่งผมทำนายแล้วว่า Knight of Pentacles ครับ ใครที่เลิกลาคนรักไปไม่เกิน 7 เดือน 8 เดือน จะมีการกลับมาติดต่อ จะมีการกลับมาพูดคุย จะมีการกลับมาเริ่มต้นจากการทำสิ่งดีๆค่อยๆคุยค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเราก่อน แต่คุณต้องเหมือนกับลองดูว่าเราเนี่ยห่างไกลกับเขาแล้วอยากจะกลับไปอีกหรือเปล่า เรายังเหมือนกับให้โอกาสให้อภัยเขาได้หรือเปล่า หรือสี่ดาบ มันเจ็บจนเหมือนกับดาบอะไรเล่มมันปักตามร่างกายไปแล้วว่า มันเจ็บจนเหมือนกับไม่เหลือที่ว่าให้สักกี่แผลแล้ว มันเจ็บจนพอแล้ว พอสักที นั่นเอง แต่ไพ่สี่ดาบใบนี้หมายความว่าคุณอาจจะเหมือนกับพยายามลืม พยายามนิ่งเฉย พยายามนิ่งเฉย พยายามบอกตัวเองว่าต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านน่ะ แม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บกับเรื่องความหลัง แม้ว่าหลับตาแล้วยังคิดถึงเขา แม้ว่าหลับตาก็ยังคงเห็นภาพเธอร้องไห้เสียใจ หลับตาก็เจ็บ นะครับ หลับตาก็เห็นเขาแล้วก็เสียใจ หรือคิดถึงเขาทุกครั้งก็เจ็บปวดเสียใจเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็เลยเหมือนกับบอกตัวเองต้องลืมเรื่องราวที่ผ่านน่ะ แม้ว่าความจริงอาจจะต้องเจ็บปวด แม้ว่าต้องทรมานเนี่ย หรือไม่มีวันไหนเลยนะ ที่คุณจะไม่รู้สึกว่าไพ่สองไม้เท้าสองถ้วย ขอโทษครับ ไม่มีวันไหนเลยนะ ที่เป็นไพ่8ถ้วยอะ แม้ว่าคุณจะออกมาแล้ว แม้ว่าคุณจะเลิกลาไปแล้ว หรือหนีความรัก หรือออกมา หรือเหมือนกับถูกทิ้งอะ หรือนิ่งเฉยต่อกันน่ะ แต่ไม่มีวันไหนเลยนะที่ไม่รัก ไม่มีวันไหนเลยนะที่ไม่คิดถึงเธออะ ก็เหมือนกับคุณทิ้งความรัก ทิ้งความคิดถึง ทิ้งรักแท้ไว้กับเขาแล้ว แต่อยู่ที่ว่าเขาเนี่ย จะเห็นคุณค่ามันหรือเปล่า เหมือนกับไพ่ใบนี้ ก็เลยทำนายว่าถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไปไม่เกิน7เดือน8เดือน จะมีการกลับมาติดต่อกับเห็นคุณค่าคุณ แต่ถ้าเกิดมันเกินจากนั้นล่ะ หมายความว่าเขาอาจจะเหมือนกับรักเรา แต่มันไม่มากพอนะครับ เราอาจจะรักกันน่ะ แต่มันไม่มากพอที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่เราอาจจะรักกันไม่มากพออ่ะ ประมาณนั้นนะครับ เขาอาจจะรักเราไม่มากพอ เท่ากับที่เรารักเขา เท่ากับที่เราพยายามทำเพื่อเขาให้เขาเห็น นั่นเอง ฉันใครหลายคนจะส่งคลิปนี้ไปหาเขาหรือบอกเขาเองก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเพิ่งเลิกลาไปไม่เกิน4เดือน ไม่เกิน7เดือน8เดือนเนี่ย รีบส่งไปเลยนะครับ ก่อนที่จะหายไป ก่อนที่จะหยุดพัก ก่อนที่จะนิ่งเฉย ก่อนที่จะจากลา นะครับ คิดว่าเป็นสิ่งสุดท้ายที่จะให้เขานะกัน แล้วไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า10ไม้เท้าครับ ทำนายเลย ชาวราศีพฤษภท่านอาจจะเหมือนกับคนหนึ่งคนหนึ่งที่ยังอยากจะพยายามอยู่ ยังเหนื่อยไม่พอใช่ไหม ยังเจ็บไม่พอใช่หรือเปล่า 10ไม้เท้าหมายความว่าคุณยังคงเหมือนกับรู้นะว่าตัวเองไม่ไหวอะ แต่ก็ยังพยายามทำเพื่อคนที่คุณรัก ไม่ไหวบอกไหว ยังคงฝืนตัวเองต่อไป เจ็บแค่ไหนอะ ต้องทำเป็นยิ้มให้กับเขา ต้องทำเป็นมีความสุข ต้องทำเป็นเหมือนกับรักเขาอะ ต้องทำเป็นเหมือนกับเราไม่เป็นอะไรอะ ทั้งที่เราเจ็บเหลือเกิน ทั้งที่เราเสียใจ ที่เราร้องไห้อะ ไพ่10ไม้เท้าใบนี้ก็เหมือนกับเราแบบตัวเอง แบบบอกตัวเองว่าไม่ไหว แต่เหมือนกับต้องฝืนต่อไปเพื่อพยายามทำให้คนที่เขารักเนี่ยให้เขารู้ตัวเพราะอยากจะเป็นบ้านหลังเดียวกันอยากเป็นครอบครัวกันอยากจะกลับมาเป็นคนที่เหมือนกับอบอุ่นเหมือนเดิมอ่ะ ฉัน10ไม้เท้าหมายความว่าคุณคนนึงที่เหมือนกับรู้สึกว่าไม่ไหวบอกไหวเจ็บแค่ไหนต้องทำเป็นเหมือนกับเราไม่เป็นอะไรเจ็บแค่ไหนต้องทำเป็นฝืนเหมือนกับเราเดินต่อได้นะเราออกมาได้นะเราโอเคนะเรานิ่งเฉยได้นะเราไม่รู้สึกอะไรนะทั้งที่อยากจะบอกเขาเหลือเกินว่าเราอยากจะรักเขาอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอยากให้เขาเห็นความพยายามเห็นความต่อสู้อุปสรรคที่เราเคยมีต่อกันมาหรือเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแค่นั้นเองแหละ ฉันให้ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า The Lover ครับ ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีพฤษภเลยว่าต่อให้นานเพียงใดเนี่ยรักแท้ก็คือรักแท้ ฉันไพ่ใบนี้ขอทำนายเลยว่าสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคุณทิ้งรักแท้ไปแล้วในบทสรุปความรักของคุณมันคือรักแท้มันคือ The Lover มันคือไพ่สองถ้วยครับ มันคือคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันนะฉันถ้าเกิดใครเลิกลาคนรักไม่เกิน 7-8 เดือนจะกลับมาคืนดีจะกลับมารักกันจะกลับมาเป็นเหมือนวันวานเพราะความพยายามของคุณนั่นแหละเพราะการที่คุณฝืนตัวเองทำเพื่อเขาขนาดนี้เนี่ยแหละไม่เคยมีใครอดทนกับปัญหาขนาดนี้หรือฝืนตัวเองขนาดนี้หรือทำกับเขาขนาดนี้เลยนะ ก็เลยทำนายว่าคุณอาจจะส่งคลิปนี้ไปบอกเขาแค่นั้นแหละให้เขารู้ว่าเนี่ยคือรักแท้นะนี่คือความรักแท้นี่คือรักแท้ของเขานะแต่อยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะกลับมารักแท้กับเราหรือเปล่าจะกลับมาต้องการรักแท้ที่มีให้เธออยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเขาไม่เห็นค่าเนี่ยไพ่ขึ้นมาถ้าเกิด 7-8 เดือนเนี่ยใครเลิกลากันไปเกินเนี่ยผมขอตอบเลยว่า ทำนายให้เลยมันคือการหลุดพ้น นะครับจากการที่เหมือนกับคุณไม่มีวันที่จะหวนคืนไปเพราะคุณทิ้งรักแท้ไว้แล้วหรือการที่เหมือนกับปล่อยวางความรักนี้ไปเพราะมันคือรักแท้มันที่คุณทิ้งเอาไว้แล้วให้กับเขานั่นเองอ่ะ มันก็เลยเหมือนกับเราไม่มีวันหวนคืนหรอกอยู่ที่ว่าเขาเนี่ยตามเราได้หรือเปล่าจะตามให้เรากลับมาหรือเปล่าแล้วมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะกลับไปด้วยหรือเปล่าเพราะกว่าเราจะหลุดพ้นกว่าเราจะออกมาได้กว่าเราจะออกมาจากถึงตรงนี้ได้มาอยู่แบบนี้ได้หรือเริ่มมองเห็นคุณค่าตัวเองเริ่มมาอยู่กับตัวเองได้เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยกว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลาที่จะยอมรับว่าไม่มีเขา นะครับ กว่าจะยอมรับว่าไม่มีกันและกันเนี่ยมันเจ็บมันทั้งยากเย็นมันช่างทรมานแค่ไหนนั่นเอง นะครับทำนายไพ่ออราเคิลนะครับชาวราศีพฤษภในเดือนกรกฎาคมว่า no need to fear ไพ่ใบนี้บอกว่าอย่าไปกลัวนะครับคุณรู้ว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นคนที่ดีแค่ไหนเราเองมีคุณค่าเราเองมีพลังเราเองเห็นไหมครับ Remember how powerful you are จงจดจำไว้เถอะว่าคุณเนี่ยทำอะไรไปเต็มที่แล้วนะคุณทำดีที่สุดแล้วนะเรื่องของความรักอะ่ะเพราะฉะนั้นต้องจดจำไปเถอะอย่าไปกลัวอะไรเลยความผิดพลาดอะนะครับคุณทำเต็มที่ไปแล้วแม้ว่าครั้งนี้คุณจะผิดหวังแม้ว่านี้เขาจะไม่กลับมาแต่คุณเนี่ยอย่าลืมนะว่าคุณเป็นคนแบบไหนอย่าลืมนะชาวราศีพฤษภคุณทำอะไรไปแล้วบ้างคุณทำอะไรเพื่อเขาแล้วบ้างคุณทำเต็มที่แล้วหรือยัง นะครับจงจดจำสิ่งที่คุณเป็นว่าคุณมีคุณค่าคุณมีพลังที่ดีที่สุดในตัวของคุณเองแล้วอะนะครับก็ขอบคุณชาวราศีพฤษภทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ